I think I'm going dumb. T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 hink I'm going dumb.
อ่าหลังจากที่ปั๊มลงกระดาษแล้วนะ
ก็เช็ด
ทำการปั๊มลงผิวหนังเลยนาทีพี่ก็เปิดน้ำนะคะ
ถึงสาม
ใส่นะคะ ผิวหนังที่พี่ปั๊มไว้ปั๊ม test ให้ลูกค้าไว้นะคะ กันน้ำได้จริง ๆ ทุกคนค่ะตรงปกบะจกตาเด้อเรียกว่าตรายางหมึกในตัวกันน้ำหมึกพรีเมียมหมึกพรีเมียมนำเข้าจากประเทศเยอรมันสามารถปั๊มได้
เรียก
สาม วัสดุ กระดาษด้านผิวหนังผ้าดิบด้านผ้าคัตตอนด้านเจ้ารับหมึกที่ปั๊มผิวหนังชัดขอแนะนำว่าเป็นควรจะเป็นหมึกสีน้ำเงินนะเจ้าตามคลิปนี้เลยปั๊มผิวหนังคมชัดเหมือนกันเลยเจ้าใจอย่างใดก็ทักมาคุยหาปี้ก่อนก็ได้เจ้า
รับ เป๊ะ สน บ๊ายบาย